เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เกน คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่กำลังเตรียมทีมสู้ศึกนัดรองสุดท้ายของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังจากลิเวอร์พูลของเรามีโปรแกรมบุกไปเยือนทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์คของพวกเขาและกุนซือใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานการฝึกซ้อมของนักเตะคนหนึ่งเป็นการพิเศษก่อนเกมนี้ ในตอนนี้เราได้ลงเล่นเพียงแค่เกมเดียวต่อสัปดาห์และมันก็ทำให้เรามีเวลาได้มาดูนักเตะแต่ละคนอย่างใกล้ชิด คล็อปป์กล่าว หนึ่งในคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือจาเรล คอนซานะ เราไม่ได้ใช้ระบบการเล่นแบบปากหลังตัวกลาง3คนดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจเลือกคนที่มีความเหมาะสมลงสนาม จาเรลซ้อมได้ดีมากๆและแม้ว่าเราจะมีการฝึกซ้อมหนักหน่วงมากแค่ไหนเขาก็ทำผลงานได้ดีอยู่เสมอ มันไม่ได้หมายความว่าอิบราฮิมาโคนาเต้หรือโจโกเมสเองซ้อมได้ไม่ดีนะแต่จาเรลเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นไปนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมักจะเลือกใช้งานเขา นี่คือสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เราอยากจะเห็นเลยก็ว่าได้เมื่อคุณสามารถมานั่งลงดูนักเตะแต่ละคนที่พยายามจะงัดฟอร์มการเล่นของพวกเขาออกมาหากคุณมีโอกาสได้ตัดสินใจเลือกคุณก็ต้องเลือกคนที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดอยู่ในระดับสูงที่สุดและทำผลงานได้ดีกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่คุณทำและนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหมุนเวียนนักเตะ เพราะบรรดานักเตะคนอื่นๆเองก็ต้องได้ลงเล่นเหมือนกันหรือบางทีคุณก็อาจจะต้องมีการผสมผสานบ้างแต่ในเมื่อตอนนี้เราได้พักกันอย่างเต็มที่การทำแบบนั้นจึงไม่จำเป็น นั่นคือเหตุผลเบื้องหลังในการตัดสินใจเลือกนักเตะลงสนามของเราจาเรลพยายามที่จะผลักดันตัวเองขึ้นมามันทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนี่แหละคือข้อเท็จจริง มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของอีกคนหนึ่งที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าตลอดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกันบ้าง หลังจากเจ้าตัวแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความไม่พอใจของเขาที่มีต่อแฟนบอลของสโมสรจากการถูกลุมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนเกิดกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาออกมา ล่าสุดทางสแตนคอริมอร์อดีตดาวยิงของทีมเราก็ออกมาแนะนำดาวเตะรุ่นน้องคนนี้เลยว่าหากทนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไม่ได้บางทีการย้ายทีมออกไปอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ผมคิดว่าดาร์วิน นูนเยสเป็นการเซ็นสัญญานักเตะระดับบิ๊กเนมสำหรับทางลิเวอร์พูลเลยนะและค่าตัวของเขาเองก็สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยคอลลิมอร์กล่าว ความกดดันมันไม่เคยปราณีใครนะไหนจะมีบรรดาสื่อที่เข้ามาร่วมวงอีกทุกเกมคุณจะถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลาและแฟนบอลก็คุ้นเคยกับการคว้าชัยชนะ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณทำผลงานออกมาได้ไม่ดีพวกเขาก็จะพุ่งเป้ามาที่ตัวคุณ ด้วยเหตุนี้ผมจึงเข้าใจหัวอกของทางนูนเยสเป็นอย่างดีหากผมมีโอกาสได้เจอหน้าเขาคำถามเดียวที่ผมอยากจะถามกับตัวเขาก็คือนายคิดว่านายทำประตูได้มากเพียงพอแล้วหรือไม่นายคิดว่านายสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เพียงพอแล้วหรือเปล่า หากคุณสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นได้ด้วยความสัตย์จริงคุณก็จะรู้คำตอบเลยว่าคุณควรจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้มันจะมีแค่ตัวเขาเท่านั้นที่จะตอบคำถามเหล่านั้นได้ว่าเขาพอใจกับผลงานของตัวเองหรือไม่อย่างไรกัน สมัยที่ผมอยู่กับทางลิเวอร์พูลผมก็พยายามปรับเกมการเล่นของตัวเองให้เข้ากับทางล็อบบี้ฟาวเลอร์ผมรู้ว่าเขาเป็นคนที่ยิงประตูได้ดีกว่าดังนั้นผมเลยคอยพยายามที่จะป้อนบอลให้กับเขา หากนูนเยสรู้จักจะปรับตัวเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จต่อไปแต่หากเขาทำมันไม่ได้การย้ายทีมอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ไหนๆก็พูดถึงแนวรุกของเราที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูสถานการณ์ของอีกคนหนึ่งที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน นั่นก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หลังจากเจ้าตัวเองก็ทำผลงาน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลังจนตกเป็นเป้าหมายถูกแฟนบอลของทีมเราเองวิจารณ์เอาด้วยเหมือนกัน ประกอบกับการที่เขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมาทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทว่าก่อนหน้านี้ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าซาร่าจะไม่ย้ายทีมไปไหนทั้งนั้นหลังจากตัวของเขาเองต้องการที่จะอยู่ไล่ล่าความสำเร็จกับทางลิเวอร์พูลต่อไปและสโมสรเองก็ไม่มีความคิดที่จะขายเขาทิ้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาอีกด้วยว่าอาร์เนอร์ สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราได้วางแผนการล่วงหน้าสำหรับการใช้งานทางซาร่าเอาไว้แล้วด้วย เมื่อตัวของเขาเองก็ขึ้นชื่อเรื่องการดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของนักเตะออกมา และด้วยอายุอานามที่มากขึ้นของทางซาร่าก็ทำให้สล็อตอ่านเกมขาดเลยว่าจะปล่อยให้เขาลงเล่นในสไตล์แบบเดิมๆต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับตำแหน่งการเล่นของเขาให้มีความเหมาะสมกับสภาพความพร้อมของร่างกายในปัจจุบัน โดยเมื่อมารวมกับแผนการเล่นในระบบ 4-2-3-1 ที่เขาชื่นชอบที่จะเลือกใช้งาน โมจึงตอบโจทย์ในการลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก 3 คนอยู่ด้านหลังศูนย์หน้าตัวเป้า นั่นจะทำให้เขาสามารถคอยปั้นเกมในบทบาทของ playmaker หลังเจ้าตัวเองก็มีสถิติการทำแอสซิสต์ได้ในทุกๆ 90 นาทีที่เขาอยู่ในสนามอยู่แล้วด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่หูของเขาในอดีตที่ผ่านมาอย่างทางซาดิโอมาเน่กันบ้าง หลังจากเจ้าตัวเพิ่งย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2022 เพื่อย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นั่นทำให้เขาต้องย้ายทีมอีกครั้งไปอยู่กับทางอัลนาเซอร์ในลีกซาอุกับประเทศซาอุดิอาระเบีย ขณะที่ลิเวอร์พูลของเราเมื่อไม่มีมาเน่ก็ขาดความเฉียบคมของเขาในการทำประตูด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่ามันเป็นสถานการณ์การแยกทางกันที่ไม่ได้ส่งผลดีกับทั้งสองฝ่าย แต่ล่าสุดทางเอลฮัจจิดียูฟอดีตดาวยิงของทีมเรา ซึ่งในอีกฐานะหนึ่ง เขาเองก็เป็นรุ่นพี่ในทีมชาติเซเนกัลของทางมาเน่อยู่ด้วย ก็ออกมาชี้ชัดถึงสิ่งที่ทางมาเน่ได้บอกกับเขาตอนที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ไป รวมถึงมุมมองที่เขามีต่อเจ้านายของเขาอย่างทางเยอร์เกนคล็อปที่เขายังคงเคารพและเทิดทูนมากกว่าใครทั้งนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับผมแล้วผมไม่ได้รู้จักกับเยอร์เกนคล็อปเป็นการส่วนตัวนะดียูฟกล่าว แต่ผมมีความสนิทสนมอย่างมากกับทางซาดิโอมาเน่เราพูดคุยกันอยู่เสมอเลยล่ะ เขาบอกกับผมว่าเยอร์เกนคล็อปเป็นคนที่สุดยอดมาก และนั่นก็คือเหตุผลที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับทางลิเวอร์พูลคล็อปได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมายให้กับนักเตะแอฟริกันพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดของโลก ผมเองก็โชคดีที่เคยมีโอกาสไปลงเล่นที่นั่นด้วย แล้วในวันนี้หากเรามีนักเตะแอฟริกันมากมายอยู่ที่นั่น มันก็ย่อมที่จะส่งผลดีต่อภาพรวมของเกมฟุตบอลสำหรับทวีปของเรา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง มาทีมของเรากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากเปลี่ยนกุนซือจากทางเยอร์เก้นคล็อปมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลหน้านั่นจึงทำให้นายใหญ่ดัชแมนเองก็มีความจำเป็นจะต้องเสริมทัพนักเตะที่สามารถเล่นเข้ากันได้กับระบบของเขาเข้ามาเพิ่มเติม ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าเขากำลังหมายตามมาที่แบรดลีย์ล็อกโกแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางแบรสที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้และเป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะมีรายชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีประจำการแข่งขันในซีซั่นนี้อีกด้วย ทั้งนี้เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงครบทุกนัดในการแข่งขันลีกเอิงฤดูกาลนี้ให้กับทางแบรสและก็ฝากผลงานทำไป3แอสซิสต์ด้วยกันซึ่งฟอร์มการเล่นดังกล่าวข้างต้นของเขาก็ไปเข้าตาหลายสโมสรชื่อดังของศึกพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นทางเชลซีแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซและรวมถึงลิเวอร์พูลของเราที่ก็จับตาดูเขาอยู่ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางฟุตบอลอินไซเดอร์ได้อ้างอิงแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของเราเองว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการส่งทีมแมวมองเดินทางไปถึงแดนน้ำหอมเพื่อเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาซึ่งตามการประเมินของ Transfer Market ก็ได้ระบุว่าค่าตัวในตลาดซื้อขายนักเตะของเขาณปัจจุบันอยู่ที่เพียงแค่10ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 8.6 ล้านปอนด์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ